บัดนี้เป็นครั้งที่37ตรงกับวันที่16ธันวาคม2568ครับเจ้านายแัะทว่าไม่ดีนะขอเป็นวาจาทายาทพุทธมนตร์ถวายเป็นพุทธกุศาธรรมบุญธรรมธัรมบุญธรและอาจจะยาบุญธรแล่องค์พระคำปฏิเจรจเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่จิราตลอดทั้งครูบาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโอ้จงมาอนุโมทนาในการสวดสัญญของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยกุบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโอ้จงบันดาลใหห้้้จจิิตตขขออองาาาาาพเเปป็นนสสมมธัโกกรรแ่่ดดวยไ บทสวดจำนุมเทวดาสมันตาจักกะเวรจุดอัสตาขันตุตุเทวตาสัตตมังมุนีราชาสตุนันตุสักขะมุกังสักเกกามีเจรุเปกิริสิกะรัตเตเจตตะลิเกวิมาเนตีเปรตเจตกรรมีเจรุวะนักขะหานีเคหาวัตุมหิเกเตบุมาใจยันตุไทยวาชาลัทธะวิสเมยักขะกัตปะนาคาติจันตาสันติเกยังมุนีวะละวะจัดนังสาตะโวยเนสุนันตุธรรมะสัมณกาโลยมะจันตาธรรมะสัมณกาโลยมะจันตาธรรมะสัมณกาโลยมะจันตา นะโมตัสสะภะคะโตรระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะโตรระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะโตรระโตสัมมาสัมพุทธะปสุสัจจกิริยคตานติเมสานังอัญจังพุทโธเมสานังวังเอเตนะสัจจวัเจนะโสติเมโหตุสัพพตาอนติเมสานังอัญจังธัมโโมเมสานังวังเอเตนะสัจจวัเจนะโสติเมโหตุสัพพตาอนติเมสานังอัญจังสังโฆเมสานังวังเอเตนะสัจจวัเจนะโสติเมโหตุสัพพตา ปวสุนมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตยัสสะปาป็นอยางโพลิจภาปารมีสภาปโตสัมโปมุตตังเอเตนะสัจจะวเจนะมาหุตุสะพุปตะวามหาการุณิโกนาโถหิตยัสสะปาป็นอยางโพลิจภาปารมีสภาปโตสัมโปมุตตังเอเตนะสัจจะวเจนะมาหุตุสะพุปตะวามหาการุณิโกนาโถสุขายัสสะปาเป็นอางโพลิจภาปารมีสภาปโตสัมโปมุตตังเอเตนะสัจจะวเจนะมาหุตุสะพุปตะวา อดส่วนมาสมัยสูตรเอมาเมสูตรสังเอกังสปัญญังักควาสเกสุวิหารติกาปิระวัตุสมิงมามณีมาตาภิกขุสังเกตนะสติงปัญจมาเตหิภิกขุสติหิสเปหิวะอรหังเตหิทัศสหิจะโลกาตาตุวิเทวตาเยผู้เยนะสติปิฏิตาหุติภะกควันตังทัศนียะภิกขุสังกัญจะอัตโกจตุนังสุตสวาสการิกานังเทวานางเอตระโหรสิอายังโขภะกควาสเกสุวิหารติกาปิระวัตุสมิงมามณีมาตาภิกขุสังเกตนะสติงปัญจมาเตหิภิกขุสติหิสเปหิวะอรัตตตตาาโวิเเทจปุง พระขวันตังทัศนียปิภูตสังกัจจายานุนะมะยมปิเยนะภะกวาตายนุปัสสะเมยยามะอุปัสสะมิตาภะกัโตสันติเกปาจิกกาตาภะโสยามาติอาจะโกตาเทวตาโสยตาปินามะพระละวะปุริโสสัมมันธิตังวาภาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาภาหังปสิตจามิตเจยะเอวะเมวะสุตตาวะเสตุเดเวสุอัตตะลหิตาเทภะกวปโตภะโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภะกวปตัง อาภิวาเจตวะเอกะมันตังอสังสุเอกะมันตังทิกราโธทิเอกาเทวตาพระโกโตสันติเกอังกาตังอาปาสิมหายสมาโยปะวะนัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมายังทักกิตาเยวะอปะลาทิตาสังคติอะระโกอปะลาเทวตาพระโกโตสันติเกอังกาตังอาปาสิตาตักริโกสมาตาหังสุจิตติอิสัตโนอุตุกะมังคัสูตรตาลติวานิตานิคะเอตวัอินทิยานิลักันติปันติตาติอาตาโอะตาโออปะลาเทวตาพระโกโตสันติเกอังยา คาสังอภาสริเจตวาจีหลังเจตวาปริตทางอินทัคีหลังโอหัจจะไม่มีชาติรันติสุทราวิมาราจักกุมาตาสุจันตาสุตุนาคาติอัตโกะปาราติวตาภะกัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสริเยเกติวุตังสันังคาตาเสอันเตคาวิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสสังเทหังเทวะกายังป้าลิภุเลสันติติอัตโกะปาราปัคขวาภิกขุอมันเตสิเยปุยานัสภิกขเวทัสสุโลกะตาตุสุเทวตาเตณสันนิปติตาโหติตทัฏฐานทัศนียภิกขุสังกัญจาเยติ ปิเตปิกเวทอะเฮสุงอัตติตัมตานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิะกอนตานังเอตระมาเยวะเตวตาสันนิปฏิตาอะเฮสุงสยยะทาปิมาหังเอตระหีเยปิเตปิกเวทตปวิสันติอนาคตะมัตานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิะกอนตานังเอตารมาเยวเตวตาสันนิปฏิตาภาวิสันติสยยะทาปิมาหังเอตระหีอาจิกิสามิปิกเวเตปะกายานังนามามิิตปิกิสามิปิกเวเตปะกายานังนามามิเตสิสามิปิกเวเตปะกายานังนามามิตังสุจาราสาธุกัง มะนะสิกาโลตัปาสิสามิติเอวัมปันเตติโกเตภิกขุภะคะโตปัญันโตสุภะวะเอตตะโวจะสิโลกะมนุสย์กสามิตกัตะปุมาตะทัสสิตาเกยติตังขีติกาปะลลัมปะหิตตาสมาหิตาปุตุสิหะวะลลิณาสุมาหังสาวิสัมพุโนโอตสะปะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาปิญโนปจจะสตะสตวัตถวาวเนกาปิละวัตเวตตะวะมตะจิสตะสสาวกีสตะเนโะเต เตวะกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจะัตประมัครุงสุตตะวัพุทธัสสะสัตตังเตสัมปาตุลาหุยานังอะมนุสานะทัสสะนังอเปเกสัตตะมัตสกุลสัทสังหัะทะอสัตตัลิงสัตังเอเกสัทธะสานังอะมนุสานะมัตสุงอเปเกตันตะมัตสกุลทิจาสภาพุทธาหุงตันจะสรพังอภิญญายะบัพพักกตจวันนะจจคุมาตโตอมัตยิสัตสัพเพเกสเนยลาเตะเตะพระกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตเจโบหังกิจติจามิกิอะนดิอนุปปสสะัตัะสสะวา อีที่มโตชุติมโตนัำโตยัสษ์สัจจโนมโหท้ามนาภิกขโมพิกนังตวิติงวนังชาสหัสสาเอมาพตายะขานานนัตตะวันนิโนที่มโตชุติมโตนัำโตยัสษ์สัจจโนมโหท้ามนาภิกขโมพิกนังตวิติงวนังตาตาขีราติสหัสสะยะขานานนัตตะวันนิโนที่มโตชุติมโตนัำโตยัสษ์สัจจโนมโหท้ามนาภิกขโมพิกนังตวิติงวนังจินเจเตโสรัสสหัสสะยะขานานนัตตะวันนิโนที่มโตชุติมโตนัำโตยัสษ์สัจจโนมโหท้ามนาภิกขโมพิกนังตวิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตาสักษานันนัตตะวันนิโนจิมโตจุติมโตนั่โตยัตสัจโนโมทัมมานาิกขโมภิกขนาตวิติมมณังคุมพิโรลาชากะฮิโกสเวปุตราชนิเวสนังวิญโยนังสัตตะสะหัสสังยักขานังปิจิลุปปาสติคุมพิโรลาชากะฮิโกโสปะคะสิมิติมนังปุริมัจจะทิสังราชสัสตะลัทโศสรัสสติกันทะปานังอธิปติมาลาจารยัสสิโตปุตตาปิสัชสะพัโวจนะนามาบังปรายจิมโตจโตนิมโตนัง ทักกิตในจะทิสังราชาวิรุฬโขปปัสสะสติตมุปพรรณทานังที่ปิติมาราชายาสัสติโตปุจตาปิสสะสะาโวชนามามาภะราอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสเจโนโมท้ามานาปิกขโมภิกนังเตมิติงภะนังปจิปมัจะทิสังราชาวิรูปโกะปปัสสะสติจักขานาคนังที่ปิติมาราชายาสัสติโตปุจตาปิสสะสะาโวอินทะนามาภะปะายที่มันโตชุติมันโตนัมโตยัสสเจโนโมท้ามานาปิกขโมภิกนังเตมิติงภะนังอุตตะลัญจะทิสังราชาวิโกเวโรป สัพพะสาสติรักขานังที่ปฏิมาราชย์ยศสัตจิโตปุจจปิตารสัาโวอินทะนามาบาปรายที่มโตชุติมโตนั่มโตยสัจจโนโมธัศมนาภิกโมภิกนังติมินังโอฬิมะทิสัมทัตตะระโทสกิเนนะวิรุณโกปจิเมนะวิรุปโกภุเบระอุตรังทิสังจะตอร์เจมาราชาสมันตาจตุโรไสสาตันทะละมานาอัตตาสุวรรณีกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโรตสสาอักูไวจันิกาสสทามายาคูเวริท 4, ุเวนิทุวิภูจะวิภูโตชา กันธโนกามาเสโตจักปินุมันทุนีมันทุนจะปานาโตโอปะมโยจะทุเจวสุโตจะมาตระลิจจตเซโนจกันธโพนโรราชาโโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวะติมพุรสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนกันทรปาสหราจุปิโมทะมนาภิกกมุงภิกขังสมิจริพนังอาคาคูนาภัสสานาคาเวสาลาสหสัญจการพระรัตตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาตตะรัษณะอาคูนาคายะสสติโนเอลาวันโนมานาโคโซปะฆาสมิจริพนัง เอนาคะราเทสาหะสาหะลันติพิพาทิชาปักกิวิสุทธะจักขูเภหายาสาเตมะนวณมะชะปัตตาติตาสุปันนาอิติเตสะนามังอันปะยันตธานาคะราชนะมาสิปุปันนาโตเกมามากาสิพุทโธสันหายวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสันนัมากังสุพุทธังคิจาวัชิละหัตเถนะสะอุตังอสุราสิตาภาตโลวาสัวเสเตอิติมโตยัสัจจิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราสานคเวคะสาธเป ปะติสุติติจะปะหาลาโซนัมุจิสาสันจันจะปัลลิดปุตตานังสเพเวโรจะนามกาสันนังอิตสาวาผลิงเสนังอาหุพัตตะพุทธาคำูสัมมโยธาดิพัตตันเตอิกูนังสัตวิติงวะนังอาโปจะเทวาปทิวิตะเตโชวาโยจะทากนุวัลุนนาวัลุนาเทวาโสโมจะยัสสสาสหัเมตากนุวักาจิกาอาภูเพวายัสสสิโนทัเสธาทัสเตเตทัสตากายาสเพนานันตะวันิโนทิมโตชุติมโตวันามโตจัสสจินโมต้าปนาพิกรมุภิกังสัตวิติงวะนัง เวทูจเทวะสาลีจะตอสมะจเตวิยมาจันสสุปนิสตาเทวาจันทะมาคูปุรักิตาสุเรสุปนิสตาเทวาสุเรยมาคูปุรักิตาสังคตานิสุรักิตวะอาคูมันทะวะราหกาวาสุนังวาสะโวเสโตสะโกปะคาปูรินทัสโตทัสเสเตนะทาการยาสเปนานัตตะวันิโนทิมโตชุติมโตนัมโตเจตชนโนวัมนาภิกรมุภิกขะนังสัมปจิมุนังอาถาคูสะโุเทวาชาลามคีสิการิวะอริจกาจะโรชาจะอามาปะวะนิพาสสิโนวะอุนาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาุรจิาอนคูกาสะะว เนสิโนทัศเสตย์ทักายาสเปนานัตตะปนิโนทิมโตชุติมโตวันัมโตยะชาตโนโมทัศมนาภิกขะมุพิกขะนตะสาวิจิงค์มังสมานามาสมานามนุสสามนุสสัตมางคิตาปุตติกะอาคูอาคูมโนปุตติกะอาชาคูหาระโยเทวะเจะโรหิตะวาสิโนวาปาละกาหมาปาละกาอาคูเทวะยะชาติโนทัศเสตย์ทักายาสเปนานัตตะปนิโนทิมโตชุติมโตวันัมโตยะชาตโนโมทัศมนาภิกขะมุพิกขะนตะสาวิจิงค์มัง สุกาการุมหาอาลุนาอาคูเวคานาสาสาโอทาตกาหาปามโมคาอาคูเทบาวิจขนาสตามาตาหาลักจามิสกาจะยัสสิโนสะนัญงอากาปะจุนโนโยทิสาอาภิวัสติอัตเตเสเตทากายาสเปนันนาตบอนนิโนจิปนโตจุจิปโตนัมโตโยตจุนโนโมทามนาภิกขมุภิกขังสมิติงมนังเกมียาดุจิตายามาอัตกาจายัสสิโนสามพิจกาลามาเสชาตุปตินามาจัอาสวานิมาละติโนอาคูอาชาคูปะระนิมิตา ถ้าเสตถ้าทากาจะาสเปนานัตตะวันิโนที่เป็นตัวชุติมันโตนั้นตัวจะเสตติโนโมทัศนาภิกขุโมวิการังสวิติงวนังสันเตเตวัดนิกายยาสเปนานัตตะวันิโนนาวันวะเยนะอาคัยจุงเยจันเยสะชิสาสหะบาปุทธะชาติมะกิีลาโอภะดินะมานาสาวังทักเกโมคะตาลังนาการกาสาวะอาสิตาติตังสุขามาปะละมะโตจะปุตตะอิทิมะโตสาสันนังกุมารโรตินโสจะโสปะกาสวิติงวันังสหัสสะพรมะโลกานังมหาพุทธาิติทติอุปปันโนจุติมันโตพิชมากายโยยัสสิโ ต้าเศรษฐาอิสระอากุปันเจกกวัตสัวติโนอาเตสัญจะวัชชะโตอาคาหาลิโตปาริวาลิโตเตจะาสเปอพิกันเตสินเทเทเวสปามะเกมาลเสนาพิกามิกันตะอันการหัตตะปันทิยังเกตการหัตตะปันทัตธะราใครนะปันธะมัทุโวสามันตาปาริวาลิธะมาโโบมุจิตะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหัเสนาอาเปสายิสปานินาตะละมาหจะ าลังกัตตวานะเประวังยะถาปาวุตโกเมโคนะนายนโตตวิจุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุตโลอัสยังวเสตันจัตสปังอปิญญาจะปาปกิตวานะจะกุมารจตโตอมารจิสสะสะพะเตปาราลเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกโกเจจัตตปะมะกลุงสุตตปาพุทธสัสสานังเบตะระเคหิปกรมุงเนสังโลมปิอิจยุงสเปสังวิธิตะสังฆามาพยาติตายัสสิโนโผลทันติสาูเติสาวกกาเตนะเนสุตาเจ โสวจุลชัยยะปาลกรณโมเมพุทธเตชะสเจชะสารตะณตะยะธรรมิกาเตชะปสิทธิวสีเทวานาลายะปละเมสุราสุธิปมาจจอินทาจจจตุโลกาคัมพีวิรคัตกาสมุตธาภูตุงคังคาจสปัมมะทายะปสิทธิปวันตุเตชัยยะทายะทะละนิทะละนีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะทายะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนเมลุ ราชพลนอลจรจีชยะทยะกัมปีละสมีนาเกณฑนาคีปีสัจจภูตกการิทยะทยะตุนิมิตาโสคีชยทยะสิงคีสุธาธานมุขชาชยทยะวรุณณมุขสาตาชยะทยะจำปาณิจันปาทินาคกุละคันทกชยะทยะคัจจโกนณตุลงส pues <me> ุกะละปุชมสีหะพยัคฆทีพาทีปาชายะทยะวรุณณมุขชาตาชิตะทิตาเสนาลีปุณสุธิ นอรดีชยยะยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยะทอรณีตะเลสธาสุชยยาชยยะชยะทอรณีสานตินสัทธาชยยะชยะมังกลาลัญยาภวเคชยยะชยะวุณยะเขชยยะชยะลกัตเสสุละพุชะเตชาชยยะชยยะปมีนทะคะนาชยยะชยะราชาธิราชชายชยะชยะปัทภิงสปังชยยะชยะอะะหันตาสัตเจกะพุทธสาวัง ชยยะยยะมาเิสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะพมมาสุลโคชยยะชยยะนาโกวิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาลวิอินโดจเวนะเตโยจกุเวโรวะลุปโมปิจะักขิวาโยจะปะชุนโโหกุมาโลจะทัตตะรัทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสาทะปะสาอาทะโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะรามโมพระว10ัน ouais. ตุเตชยะธโมจะกสังโคจะกทัสสะปะโล กัจยะกังเทเอเตนะใจยะเตเชนะใจยะโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชะยะมังคลังใยโยปิพุทธัสสะสิริมุตโตอายางมาลัสสะจปาปิมัตโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาใจยะตตาอมัคคกนามเหสิโนใยโยปิพุทธัสสะสิริมุตโตอายางมาลัสสะจปาปิมัตโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาใจยะตตาอินทักนามเหสิโน อใยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตออยังมาลัสสะจับปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยัตตาเทวะขณะมะเหสีโนใจโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตออยังมาลัสสะปะปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยัตตาสุปันนักขณะมะเหสีโนใจโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตออยังมาลัสสะจับปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยัตตามาคะคณะมะเหสีโน ชายโยปีพุทธศัิริมัโตอะยังมาลาสัจจะปาปิมัโตปาราชาโยอุโคสยามโพธิมเทปโมติตาชยตาธาสะพัมมะคะนามเหสีโนชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนังทิพสนโอเอวังตะวังวิชาโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปะริตะบาลังเกสิเสปะทะมิโกคะเลอภิเสเกสภัะพุตานังอัคขปโตปโมทติสุนักันตังสุมังคลังสุปะปะตังสุทิจัง สุขานโสมุนตตจตุธิจังพรมาจาริสุกะทักกินังกายะกรนางวะจกรรมางปะทักกินังปะทักกินังมโนกรนางปะทิจเจปะทักกินาปะทักกินานิขตะวันนั้นละปันตเตปะทักกินเตอทะรัตถาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสันีอะโลคาสุกิตาโหะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุปนโตเตเทวาสมิงทะเนอธิคตาทีกายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุสัิญาสานัง ยากาติปัตตานาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสตุวัดสังวัตสาวะลาหกาโลโลคาจุปันทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะกายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหังโอสถดธรรมานิยามสุดตังเอวเมสุดตังเอกังสัมยังพระกราสาวะติยังวิหารติเจตวณิอานาภกะปินทิกัสะอารเมตตตะตโกพระกาพิโกอมันเตสิพิกะวติทันตเตติเตติพิโก พระาวตปัญจโสซุ่รกรเอตตะโอจะอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอุปนุปาทาวาตถาคตานังนิตาวะสาถ้าถูกธรรมะทิตตตาธรรมนิยามตาสเปสังคาราณิจจาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเติอภิสัมพุชจิตวะอภิสเมตวะอติกติตเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวลติวิภะชติอุตตานิกาโลติสเปสังคารานิจจาติอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังนิจาวะสา อาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังสัทธาคตโตพุทธอภิษสัมพุทธชติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสเมตวะอติกติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาลติวิภะชติอุตานีกโลติสัเปสังขาราทุกขติอุปาทาวาปิกโวาปิกัเวตัถาคตานังอุปาทาวาตัสถาคตานังทิตาวัสส ตาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสปปเปตธรมาอนัตตาติตังาาาสัทธาคัตโตสัพพิสัมพุชติอภิสัมมิติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมมิตตะวางอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิาระลติวิภัชติอุตนิอากาศโลติสปปเปตธรรมาอนัตตา,าติอิทัมบโจรพระกรสัมมานาเตภิกูพระกตโตฟาสิตังพิรันตุติบทสวดพระเทกาลตะคาถาแปลอติตังนานวาคะเบยยะนปติกังเก อนาคตังบุคคลไม่ควรตามพิถึงสิ่งที arts, ang, earth, here, ่ล <t nak> ่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงละพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะติจัมปะทีนันตงอปันตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปันจุดปันนันจะโยธมังอัตตะตะตะวิปัสติอสังทีลังอสังคุตปังตังวิธามะลุปะลุวะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแกงกอนแกนเขาโกรธว่าควรอากาเช่นนั้นไว้ อันเชวักกินจับมาตะปังโกชัญญาวาลังสุเวความเปลียนเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะอีโนโสังฆะลันเตนะมหามหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการเพลี่ยนต่อมัจจุราชิงซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมัตันทิตังตังเวพัตเถกลตโตติสันโตอติคเตมุนิู้น้ผู้สงบย่อมกล่าวรีกผู้มีความเปลี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกังวลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม อสธรรมะสังเวคปัญจเวคณะแปลสเปสังการานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังการาทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนหญ้าเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุกข์ว่างชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยังยื ทุกวังมนะระนางความตายเป็นของ,อย,งอยั่งยืนอาวัสสังมะยาปะ,ปะ,ปะมะลิตังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณนะปะนิโยสานางเปียชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมยติยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตตะโกรที่จะสังเวอายังกายโยกะจิตตังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นณะอเปตะวิญญาโดคันปัสสกิวิญญาุนโตอันเก่าทิ้งเสียแล้วอะทิเส สติจักนอนทับปัทวาวิงซึ่งแผ่นดิ่งกะลิงคะลังอีวะบัดดุดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนฤิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏวะยะธรรมมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความสื่มไปเป็นธรรมดาอุปัชิตวะอนุตุตชันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสัสมโมสุขโขค,ความเข้าไปเสงบกระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่งสเพสตามลันติจะ จัดทั้งหลายทั้งพวงกาำลังตายอยู่มะลิงสูจะมลิสเลที่ตายแล้วกาลังจะตายเตทะเทวหังมะลิสามิเราก็จัดตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอทัสสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยอดส่วนเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกรรมมังสัพเพหิทะเตหิจะต่างคุณยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโนโตเยเทวอสมิงทะนะเน อาทิตกาทีขายุกกาสัทธาโหตุทุกิตาโหตุทุขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุกขาปมุตจันตุสเปยยาติกาทุกิตาโหตุทุกขาปมุตจันตุสเปยยอาติกาสุิตาโหตุุทกสเปยยัสเกษ์ขาสเปยเปตาสุกิตาโหตุทุกขาปมุตจันตุสเปยอะจาริยุปชายะสุกิตาโหตุทุกขาปมุตจันตุสเปตัพขตา สุก er ิตาโหตุทุกขาปมุญชันตุสเปเทวาสุกิตาโหตุทุกขาปมุญชันตุสเปสามะตินังสามิชันตุโวบทส่วนหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมัญญิจิพกรานะโมโพธิสัตโตคันติมัญญิจิพกรานะโมโพธิสัตว์คันติมัญญิจิพกราปฏิทานาคาถาเจเทวตาสันติวิหารวัชินีทุเปฆเลโพธทิกเลตาหิงตาหิงตาธรรมะคาเนนะว่าวันตุปุจิราตาทงตัด โสดทิงกาลโณเตทะวิหารามาเตเตราจามัชานะปกาจ่าพิกวสาลามิกาจานาปฏิอุปัสกาคามาจาาเทชานิกามาจ่าอิสราสัมปานาภูตาสุกิจาพระวันตุเจจาราภูชาเยเจเยปิจะอันตัสัมภะบาสังเสตะจตราอัสสาวปะปาติกานิจังนิจังธรรมะวังปฏิจเตจ่าเพปิภูขัสสะกาลโณตุสังขยังสาตุจิลังสตังธโมธรรมัตถลาจะปุกลา สังโฆโหตุสัมโควะตาญาจจะยิตายะจะอภิยะรักตุสัตมโมสัเพปิธรมมะจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะอัมธรรมเมอริยปะเบติเจพระสันนาโหตุสัเพปิพุทธสัเปติปานิโนทุตตะสาเสนธรรมาทาลังปะเนชันโตกาเลเทโภปวัสโตพุทธิภาวายะสัตตานังอสัมิทังเนตุสเมตนิมาตาปิตาจะอัตตชังนิจังรักขันติปุตตะเงวังธรรมเะราชาโนปะจังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุวิโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปกาปาตินิทุกขาปเจ้าปตินิปยาโลกปชาตินิโสกาโหตุสเปปิปานิโนเอตาปตาตจะอามิอิตามปตังบุญญาสัปตังตเปเทวานุโมทันตุสัพพะตัปปิจิติญาทานังทัตันตุสัตยาสลังลักันตุสัพพทาภาวนาภิราตาโหตุกันฉันตุเทวตาคาตาสุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสติโหตุนิรันตะังโหตุสัพพังสุมังคลังลักันตุสัพพเทวตาสัพพุมานุภาเวนะโง โผตูสังส <un> ังกลังรักขัตุสัพพเตวตาสปพสังขารุภาเวนาโสตีโผว่ตุเนื่ัลังสเปพุทธาพระรัปัตาปเจกันได้อย่างบังตานาจัเจเจนละขังตมิสัพโสสเปพุทธาพระปตาปเจกนไอย่งฝลังตานาจัดเจเจนละขังวตมิสัะโสสเปพุทธาพระปักปัตตาปเจกันได้อย่งังตานาจัจเจนละขังวตมิสัพโสสเปพุทธาพระัปัตาปเจกนไย่งวังตานาจัเจเจนละขังตมิสัพโส สเปรุษาพระลัตะตาปจจะกนิยังวังดัตานาจเจเจนารักขังพัตมิสัพปโสสเปรุษาพระลัตะตาปจจะกนิยังวังดัตานาจเจเจนารักขังพัตมิสัพปโสสเปรุษาพระลัตะตาปจจะกนิยังวังดัตานาจเจเจนารักขังพัตมิสัพปโสสเปรุษาพระลัตะตาปจจะกนิยังวังดัตานาจเจเจนารักขังพัตมิสัพปโด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัจญาพระบุตรมนตินี้ข้าพเจ้าขอนรับพระอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพพันเ็หลวงผู้สสดจ ขออันนี้สงแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพะสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วก้ารปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงไม่มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาชิอากอันเจ้าทงกรรมว่าไม่มีอดจากยากจนกขอแย่ได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิจิตตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนเององ์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำหลงอยู่ในความดีการตลอดการน,นานอีกทั้งขอเทศเทวดาทั้งหลายพูดได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมทรงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุผลกนภพปิตาย่อเศรษฐีทั้งวลาา ร้อนถึงวัตถุมงคลทั้งโพลที่สามสิงหาเลศได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทว,นวานุภาพและจาษีชาญอันศักดิ์สิทธิ์อ่ำนวยโปรให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ก่อกวามและบูชาทุกการเธอ